มค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่เครื่องปรุงไปบ้างแล้ว สองตายายฟันไม่ดีนะ ชิมกันจ้า
จืดนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนะคะ ใส่เครื่องปรุงไปบ้างแล้ว ชิ้นเบ้อเร่อเลย ดูก่อนนะเปื่อยหรือยังเดี๋ยวจะชิมแล้วค่ะเพราะว่า ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปรุงรสนิดนึง สองตายายฟันไม่ดีนะ ชิมกันจ้า
จืดนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนะคะ ไม่ได้ซื้อผักชี ใส่แต่ต้นหอมก็ ไม่ได้ซื้อผักชี ใส่แต่ต้นหอมก็
แซ่บแล้วจ้า ฝากคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พอละผักชีไม่ได้ซื้อจ้าเพื่อนๆ เครื่องปรุงเราก็เหมือนเดิมค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด โขลกพริกกระเทียมหอมแดงใส่ไป มะเขือเทศนิดหน่อย มะขามเปียกนะคะ ปรุงเหมือนเดิมไข่ต้มก็อร่อยค่ะต้มไก่บ้าน ชิ้นเบ้อเร่อเลย ดูก่อนนะเปื่อยหรือยังเดี๋ยวจะชิมแล้วค่ะเพราะว่า ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ
จืดนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนะคะ
แซ่บแล้วจ้า ฝากคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
มะเขือเทศนิดหน่อย มะขามเปียกนะคะ ปรุงเหมือนเดิม ไข่ต้มก็อร่อยค่ะ ต้มไก่บ้าน มะเขือเทศใส่ตอนท้าย ไก่บ้านชิ้นใหญ่ต้องต้มต้มไว้นานๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อผักชี ใส่แต่ต้นหอมก็ มะเขือเทศนิดหน่อย มะขามเปียกนะคะ ปรุงเหมือนเดิม ไข่ต้มก็อร่อยค่ะ ต้มไก่บ้าน พอละ ผักชีไม่ได้ซื้อจ้าเพื่อนๆ เครื่องปรุงเราก็เหมือนเดิมค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด โขลกพริกกระเทียมหอมแดงใส่ไป มะเขือเทศนิดหน่อย มะขามเปียกนะคะ ปรุงเหมือนเดิม ไข่ต้มก็อร่อยค่ะ ต้มไก่บ้าน
แซ่บแล้วจ้า ฝากคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่เห็ดไปด้วยจ้ะ พอดีใส่เห็ดนางฟ้าไปด้วย มากินด้วยกันค่ะ ไม่ได้ซื้อผักชี ใส่แต่ต้นหอมก็เดี๋ยวปรุงรสนิดนึง พอละ ผักชีไม่ได้ซื้อจ้ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงเราก็เหมือนเดิมค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูด โขลกพริกกระเทียมหอมแดงใส่ไป สองตายายฟันไม่ดีนะ ชิมกันจ้า จืดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทำต้มไก่จ้า ต้มไก่บ้าน จืดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนะคะ ชิ้นเบ้อเร่อเลย ดูก่อนนะ เปื่อยหรือยัง เดี๋ยวจะชิมแล้วค่ะ เพราะว่า ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวชิมอีกรอบ เขือเทศใส่ตอนท้าย ไก่บ้านชิ้นใหญ่ต้องต้มต้มไว้นานๆค่ะเพื่อนๆ
แซ่บแล้วจ้า ฝากคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มะเขือเทศนิดหน่อย มะขามเปียกนะคะ ปรุงเหมือนเดิมไข่ต้มก็อร่อยค่ะต้มไก่บ้าน เขือเทศใส่ตอนท้าย ไก่บ้านชิ้นใหญ่ต้องต้มต้มไว้นานๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทำต้มไก่จ้าต้มไก่บ้าน
แซ่บแล้วจ้าฝากคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวปรุงรสนิดนึง เดี๋ยวปรุงรสนิดนึง เขือเทศใส่ตอนท้าย ไก่บ้านชิ้นใหญ่ต้องต้มต้มไว้นานๆค่ะเพื่อนๆชิ้นเบ้อเร่อเลย ดูก่อนนะเปื่อยหรือยังเดี๋ยวจะชิมแล้วค่ะเพราะว่า ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ สองตายายฟันไม่ดีนะ ชิมกันจ้า สองตายายฟันไม่ดีนะ ชิมกันจ้า จืดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนะคะ ใส่เห็ดไปด้วยจ้ะพอดีใส่เห็ดนางฟ้าไปด้วย มากินด้วยกันค่ะ จืดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนะคะ ไม่ได้ซื้อผักชี ใส่แต่ต้นหอมก็
จืดนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนะคะ สองตายายฟันไม่ดีนะ ชิมกันจ้า ไม่ได้ซื้อผักชี ใส่แต่ต้นหอมก็ เกลือเทศใส่ตอนท้าย ไก่บ้านชิ้นใหญ่ต้องต้มต้มไว้นานๆค่ะเพื่อนๆ